วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก เดิมเป็นโรงเรียนผดุงครรภ์อนามัยขอนแก่น สังกัดกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ก่อตั้งและดำเนินการสอนครั้งแรก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก วิทยาลัยได้โอนไปสังกัดสำนักงานสถาบันพัฒนากำลังคนด้านสาธารณสุข สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด วิทยาลัยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชทานนามว่าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น สังกัดสถาบันพระบรมราชชนก ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข วิทยาลัยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเปิดอาคารที่ทำการใหม่ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น ได้เข้าร่วมเป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยขอนแก่น จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีประกาศในราชกิจจานุเบกษา พระราชบัญญัติสถาบันพระบรมราชชนก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ประกอบด้วยสองสำนักงานคือ สำนักงานอธิการบดี และสำนักวิชาการ มีสามคณะคือ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะสาธารณสุขและสหเวชศาสตร์ และคณะแพทยศาสตร์ ปัจจุบันวิทยาลัยมีพื้นที่รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบเก้า ไร่ หนึ่งร้อยสิบ ตารางวา ประกอบด้วยพื้นที่ณวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น และพื้นที่ในศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น อาคารอำนวยการหนึ่งหลัง อาคารเรียนสองหลัง อาคารศูนย์การเรียนรู้ฝึกอบรมและวิจัยทางการพยาบาลและสุขภาพหนึ่งหลัง อาคารหอพักสองหลัง หอประชุมหนึ่งหลัง โรงอาหารหนึ่งหลัง บ้านพักอาจารย์สี่หลัง แฟลตพยาบาลหนึ่งหลัง บ้านพักเจ้าหน้าที่สองหลัง และมีอาคารหอพักนักศึกษาในบริเวณศูนย์อนามัยที่เจ็ดหนึ่งหลัง ตราสัญลักษณ์วิทยาลัยได้รับพระราชทานมาจากพระนามของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยมีอักษรสอเสือและอักษรวอแหวนเป็นรูปดอกบัว ซึ่งเป็นพระนามาภิไธย ย่อมาจากคำว่าสังวาล ดอกไม้ประจำวิทยาลัยคือ ดอกคูณ ซึ่งเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำจังหวัดขอนแก่น หมายถึงความสงบสุขอย่างยั่งยืน สีประจำวิทยาลัยคือ สีเหลืองดอกคูณ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองและความมีคุณธรรม ธงประจำวิทยาลัยใช้พื้นของธงเป็นสีเหลืองดอกคูณ มีตราสัญลักษณ์วิทยาลัยตรงกลาง เป็นรูปพระนามย่อ สว วิสัยทัศน์ของวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลชั้นนำของอาเซียน สร้างกำลังคนทางการพยาบาลเพื่อชุมชนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สมรรถนะบัณฑิตคือ Critical Thinker เป็นนักคิดวิเคราะห์ Communicator เป็นผู้สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ Collaborator เป็นนักสานสัมพันธ์ Creator เป็นผู้สร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อการมีส่วนร่วมของชุมชน Community Engagement อัตลักษณ์บัณฑิตคือ วินัย หน้าที่ สามัคคี เสียสละ สัจจะกตเวที รวมทั้งจิตบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ค่านิยมคุณธรรมร่วมในการพัฒนาองค์กร คือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ เอื้ออาทร ปัจจุบันวิทยาลัยเปิดสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชน และหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล และเปิดอบรมหลักสูตรพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพ ได้แก่ หลักสูตรผู้บริหารการสาธารณสุขระดับกลาง หลักสูตรอบรมการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาการผดุงครรภ์ในภาวะเสี่ยงสูงและภาวะวิกฤต หลักสูตร สี่ เดือน หลักสูตรอบรมพัฒนาศักยภาพพยาบาลพี่เลี้ยง ในการจัดการเรียนการสอนภาคปฏิบัติทางการพยาบาล และการประชุมวิชาการประจำปี ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่า วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่นเป็นต้น
ผู้อำนวยการคนปัจจุบันคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ฉวีวรรณ ศรีดาวเรือง
โครงสร้างการบริหารวิทยาลัยประกอบด้วย สี่ ด้าน คือ หนึ่ง ด้านบริหารและยุทธศาสตร์ สอง ด้านวิชาการ สาม ด้านวิจัยและบริการวิชาการ และ สี่ ด้านกิจการนักศึกษา ผลงานเด่นและความภาคภูมิใจในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ รางวัลแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจของวิทยาลัยด้านวิชาการ นักศึกษาได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่น จากการจัดการเรียนการสอน วิชาวิจัยทางการพยาบาล และส่งประกวดในการประชุมวิชาการนานาชาติ The International Presentation Skill for Nursing Students Show and Share สองพันยี่สิบสาม รางวัลแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจของวิทยาลัยด้านการพัฒนาบุคลากร ดร.ชวีวรรณ ศรีดาวเรือง ผู้อำนวยการวิทยาลัยได้รับรางวัลโล่เกียรติคุณเชิดชูเกียรติ เป็นศิษย์เก่าดีเด่นด้านวิชาการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก และรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ จากสมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุภวดีแถวเปีย ได้รับรางวัลครูต้นแบบ สถาบันพระบรมราชชนก ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลพยาบาลดีเด่นด้านบริการวิชาการจากสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ปราณีแสบคงได้รับรางวัลคนดีศรีสบชประเภทอาจารย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรางวัลครูต้นแบบวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาครอินโทโลได้รับรางวัลพยาบาลดีเด่นสาขาการวิจัยทางการพยาบาลประเภทการวิจัยระดับสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือดรศิลานีศรีหาภาคได้รับรางวัลอาจารย์ดีเด่นสาขาวิจัยและนวัตกรรมประเภทการวิจัยเชิงบูรณาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกและได้รับรางวัลพยาบาลดีเด่นสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดรทิพรัตน์ กุดเมืองเพียได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกและรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดรแสงดาวจันดาได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานีสาขาการวิจัยนวัตกรรมทางการพยาบาลวิจัยเชิงบูรณาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจของวิทยาลัยด้านการบริหาร หนึ่ง สำนักงานสีเขียว Green Office ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่นผ่านการประเมินในระดับดีเยี่ยมดีทองจากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สอง รางวัลสถาบันอุดมศึกษาปลอดบุหรี่ดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนกจากเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ สาม รางวัลหน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีเลิศประเภทวงเงินตั้งแต่ สอง ล้านบาทถึงต่ำกว่า ห้า ล้านบาทจากจังหวัดขอนแก่น รางวัลแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจของวิทยาลัยด้านการวิจัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วิทยาลัยได้รับทุนวิจัย Emerging Global Leader Award จาก National Institute of Health Focus International Center เอ็น ไอ เอช ประเทศสหรัฐอเมริกาในการวิจัยเรื่อง Cultural Adaptation of a Web-based App My Plan Thailand to Empower and Support Friends and Family of Intimate Partner Violence Survivors โดยดรทิพรัตน์ กุดเมืองเพีย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยได้รับทุนวิจัยจาก เอ็น ไอ เอช หรือ เอ็น ไอ เอ็ม เอช ประเทศสหรัฐอเมริกา ในโครงการสร้างความร่วมมือเพื่อการดูแลรักษาผู้ป่วยสมองเสื่อมสูงอายุ Partnership in Implementation Guide for Geriatric Mental Health Prism เพื่อพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุสมองเสื่อม สู่นโยบายของประเทศ โดยดรศิรานีศรีหาภาค รางวัลแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจของวิทยาลัยด้านกิจการนักศึกษา ผลงานจากการพัฒนาอัตลักษณ์บัณฑิต ผลงานวิจัยนักศึกษาระดับชาติ รางวัลการนำเสนอ Oral Presentation ระดับดีมาก จำนวน สอง รางวัล และรางวัลระดับดี หนึ่ง รางวัล จากเวทีการประชุมวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Smart Nurse บทบาทพยาบาลในยุคดิจิทัล การเข้าร่วมนำเสนอผลงานวิจัยจำนวน สอง ชื่อเรื่อง ในเวทีประชุมวิชาการนานาชาติ การศึกษาสำหรับบุคลากรสุขภาพ Global Health Professional Education Conference สองพันยี่สิบสาม ผลงานการมีส่วนร่วมทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ร่วมกับกิจกรรมทางสังคม ทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน การเข้าร่วมกิจกรรมรำบวงสรวงสิทธิสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่น ฉลองครบรอบการก่อตั้งจังหวัดขอนแก่น ครบ สองร้อยยี่สิบหก ปี การร่วมเผยแพร่นวัตกรรมการสร้างเสริมสุขภาพ โดยใช้ศิลปวัฒนธรรมหรือภูมิปัญญาไทยสู่สาธารณชน ในกิจกรรมสภากาแฟศรีหราช การร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชน ประเพณีลอยกระทงชุมชนบ้านเป็ด ประเพณีบุญผะเหวดหรือบุญมหาชาติ การนำเสนอนวัตกรรมภูมิปัญญาไทยสร้างเสริมสุขภาพ ได้แก่ รำผ้าขาวม้า สรพัญญะ สามอสามลอ ในกิจกรรมบริการวิชาการแก่สังคม วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น เป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลที่มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตพยาบาลที่ต้องมีอัตลักษณ์โดดเด่นด้านการพยาบาลที่เน้นชุมชน มีจิตบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน การสร้างเครือข่ายกับชุมชน โดยใช้ระบบครอบครัวเสมือน การบริการวิชาการที่เน้นชุมชน เพื่อสนับสนุนส่งเสริมชุมชน ให้เป็นสังคมสุขภาวะที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง